สวัสดีจ้า กำลังอบขนมปังเราก็จะทำสลัดกะหล่ำนะคะ หั่นกะหล่ำ ฝอยๆ ระวังมือ นั่นเห็นบ่ เว้าภายในขาดคำ ระวังมือ เฮ็ดกินเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ บ่เอา กาบมันแข็ง พอ ใส่อะไรบ้าง ใส่น้ำมันพืชลงไป นิดหน่อย น้ำส้มสายชู นิดหน่อย เกลือ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย เกลือ พริกไทย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ บางคนจะใส่แครอทเข้าไปด้วยนะคะ พี่แม่น้อยเฮ็ดในร้านอาหารก็ ร้านพิซซ่าบางร้านก็จะใส่สับปะรดดอง แล้วก็แครอทด้วยนะคะ บางร้านก็จะใส่แค่นี้ แล้วแต่สูตรร้านไผร้านมัน แต่ว่าร้านแม่ไหย่น้อยก็เอาสูตรตามที่เครื่องในบ้านมีเนาะ ผสมคลุกเคล้าแล้วเราก็จะชิมรสชาตินะคะ มันจะออกเปรี้ยวหวาน แต่ถ้าเฮามักหวานนำ เฮาก็เฮ็ดหวานนำ เฮามักเปรี้ยวนำ เฮาก็ใส่เปรี้ยวนำเนาะ อันนี้สลัดเราทำกินเองนะคะ แก้เลี่ยนนะคะ ชิม พอ เป๊ะเวอร์ อร่อย หาจานใส่ก่อนสวยๆ สลัดจานนี้นะคะ เพื่อความสวยงามในการเสิร์ฟ จบ น่ากินบ่ ชอบรสไหนหรือจะกินสามรส เปรี้ยวหวานเค็มก็ได้ แล้วแต่พี่น้องนะคะ ไปทำดูเมนูง่ายๆ รับรองว่าอร่อยชัวร์